เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้ามขนาดไหนตอนนี้ก็น่าจะเห็นแค่ข้าม1นะผมข้าม2ก็ ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะผมขอฝากร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกไว้ละกันก็เป็นทางด้านของแอดมินเจมโคนะผมสำหรับใครที่ต้องการเติมแพ็กเกจเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมก็อย่าลืมไปตามกันได้ที่แอดมินเจมโคได้เลยนะผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของเว็บซื้อขายเจมโคช็อปก็มีเหมือนกันนะผมในนั้นก็จะมีรหัสเกม LINE Rangers ขายแล้วก็มีทางด้านของแพ็กเกจ ruby LINE Rangers ที่ถูกกว่าหน้าร้านมากๆเหมือนกันนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยละกันนะผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ มาอยู่กันที่หน้าต่าง ID ของน้องนิวอีกเช่นเคยนะผมสำหรับตัวละครที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ คือตัวของโคลาโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะผมหรือว่าตัวของรูเดียสนั่นเอง หลายคนก็สงสัยมากๆนะผมทำไมรูเดียสออกมาค่อนข้างที่นานแล้ว skill ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แต่ทำไมถึงติด beta ตำนานมาถึงทุกวันนี้ได้นะผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปนี้ละกันเป็นโคลาโบตัวเก่าที่ผมชื่นชอบมากๆ แต่ผมเปิดไม่ได้นะผม skin ป้อมผมก็เติมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโคลาโบเรื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะยังไม่มี skin ป้อมหรือว่ามีอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะผมว่าผมก็ลืมเหมือนกันสำหรับโคลาโบเรื่องนี้น่าจะไม่มีแหละนะผมสำหรับโคลาโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเป็นโคลาโบที่ผมค่อนข้างที่ชื่นชอบมากๆและผมก็อยากให้เอามากลับมาทำเป็นร่าง9ดาวมากๆด้วยนะผมสำหรับโคลาโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของรูเดียสนะผมมีความสามารถอะไรกันบ้างนะผมทำไมถึงติด beta ตำนานแล้วก็ทำไมเป็นตัวเก่าที่แบบเก่งมากๆนะผมเดี๋ยวเรามาดู status กันก่อนเลยนะผมสำหรับ skill ที่ 1 ของรูเดียสนะผมเป็นการขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูนะผม5วิสร้างความเสียหาย 3,000 ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ skill นี้มีการข้ามระดับ 2 ไปจนถึงระดับ 3 เลยนะผมแต่ตอนนี้ก็น่าจะเห็นการข้ามระดับ 2 ค่อนข้างที่จะบ่อยกว่าระดับ3นะผมระดับ 3 ตอนที่มาแรกๆข้ามถึงนะผมแต่ปัจจุบันนี้ก็น่าจะถึงแค่ระดับ2นะผมสำหรับ skill ของ รูเดียส skill damage นะผมส่วน skill ที่2นะผมเป็นการเพิ่มพลังชีวิต 400% 6 วิแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 80% ของพลังชีวิตผม1วิ 6 วินาทีเป็น skill buff heal นะผมแล้วก็มีการสะท้อนความเสียหายที่ได้รับ 120% ด้วยความเสียหายทางกายภาพและความเสียหายทางเวท 6 วิ skill นี้เป็น buff สะท้อนแล้วก็เป็น buff heal เลือดแล้วก็ buff heal ต่อเนื่องนะผมซึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้างที่ดีมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่กว้างนะผมความสามารถไฮไลท์ของตัวลูเดียสที่ทำให้ติด meta ตำนานจนถึงทุกวันนี้คือความสามารถหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะผมสำหรับความสามารถนี้ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีมากๆเลยแล้วก็ยังใช้งานได้ดีถึงปัจจุบันเลยนะผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่หลุด meta ยากมากๆนะผมค่า status ของลูเดียสนะผมพลังเวทโจมตีอยู่ที่ 1.5 ล้านก็ถือว่าเยอะมากๆนะผมในร่าง max ค่าพลังชีวิตอยู่ที่ 5.2 ล้านก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะผมสำหรับค่า status แบบนี้ผมก็มองว่าโอเคแล้วธาตุ Ranger เป็นธาตุน้ำนะผมเป็นสายไหวพริบด้วยซึ่งเป็นธาตุกับสายที่เปราะบางแต่แลกกับ แบบความสามารถที่ดีมากๆเลยนะผมก็สำหรับความเร็วในการโจมตีถือว่าเร็วนะผมความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าปกติระยะโจมตีถือว่า330ถือว่าโอเคประมาณนึงเลยเพราะว่า skill damage ปัจจุบันนี้กว้าง300จุดนะผมถ้ายืน300กว่าจุดได้ก็ถือว่าพอที่จะหลบ skill ได้อยู่นะผมก็สำหรับ cooldown skill ที่1ค่อนข้างที่เร็วมากๆเลย cooldown อยู่ที่7วินะผมแล้วก็มีการข้ามด้วยอัลกอริทึมค่อนข้างที่ลึกมากๆส่วน cooldown skill ที่2อยู่ที่9วิก็ถือว่าโอเคมากๆเหมือนกันนะผม สำหรับระยะการสร้าง Ranger ใหม่ตัวนี้ก็อยู่ที่13วิในร่าง hyper ปกติ max ก็จะเหลือประมาณ 6.5 วินะผมค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่ 1,390 ถือว่าไม่เยอะนะผมถือว่าน้อยเลยสำหรับแร่ธาตุตรงนี้แล้วก็ตัวของลูเดียสก็ค่อนข้างที่ใช้ดีณปัจจุบันมีค่าแฝงด้วยนะผมแต่ค่าแฝงก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะผมสำหรับ Ranger ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ด่าน stage หลักกันเลยนะครับผมก็ด่าน stage หลักที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะผมเป็นด่านที่396เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของลูเดียสจะเป็นยังไงกันนะผมปล่อยตัวจะเป็นยังไงแล้วก็ท่าเดินของน้องเขาจะเป็นยังไงกันบ้างปล่อยตัวออกมาเดินแล้วก็มีการ buff ด้วยนะผมนี่ skill buff ค่อนข้างที่สวยงามแล้วก็ตัวของน้องเขาค่อนข้างที่สวยงามนี่ skill ก็จะเห็นได้ชัดนะผมว่ามีการข้ามด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้ามขนาดไหนตอนนี้ก็น่าจะเห็นแค่ข้าม1นะผมข้าม2ก็เดี๋ยวน่าจะเห็นกันนี่ข้าม1นะผมเห็นรัวๆคือข้าม1แล้วก็ skill ขนาดไม่มีแบบ ทะลุอมตะนะผมยังแรงขนาดนี้เลยนะผมแล้วก็เป็น damage skill ที่ผมมองว่าโอเคตะกี้เห็นการข้ามนะผม ก็ข้ามระดับ2เลยนะผมแล้วก็จะมีการไล่ระดับด้วยถ้าสมมุติว่าศัตรูไม่มีตัวแผงหลังนะผมนี่ ก็จะยิงข้ามเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถึงไหมก็มีการข้ามนะผมข้ามสูงสุดอยู่ที่ระดับ2เท่าที่ผมสังเกตมานะผมก็ถือว่าแรงมากๆเลยสำหรับตัวของลูเดียสนะผม เดี๋ยวโคลาโบเรื่องนี้ผมจะรีวิวให้ครบทุกตัวเลยนะผม มีบางตัวผมอาจจะรีวิวไม่ครบนะผมเพราะว่าตัวละครอาจจะไม่ครบก็สามารถส่งให้ผมรีวิวกันได้นะผมสำหรับโคลาโบเรื่องนี้แล้วก็มีหลายโคลาโบเลยนะผมที่ผมอยากจะรีวิวมากๆสำหรับโคลาโบเรื่องนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ครบก่อนแล้วก็สำหรับใครที่มีตัวละครตัวอื่นนอกเหนือจากโคลาโบนี้ก็สามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้นะผมเพราะว่าโคลาโบที่ผมอยากรีวิวต่อไปก็น่าจะเป็นอุลตร้าแมนนะผมใครที่มีอุลตร้าแมนก็อย่าลืมส่งให้ผมรีวิวกันได้นะผม ก็ ประมาณนี้ละกันสำหรับ stage หลักด่านนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อที่ด่านที่407กันเลยนะผมว่าตัวของรูเดียสจะผ่านได้ไหมซึ่งตัวของรูเดียสเอาคร่าวๆแล้วถ้าใช้เป็นตัวเดียวหรือว่าตัวเดี่ยวๆไม่ค่อยเก่งนะผมเก่งจะเก่งก็ต่อเมื่อทีมมี combo ความสามารถหรือว่าทีมมีตัวรอบข้างที่ดีๆนะผมตัวนี้ก็จะดึงประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่นะผมตะกี้มีการข้ามระดับ2ให้เห็นนะผมนี่ข้ามระดับ2คืออัลกอริทึมค่อนข้างที่กว้างมากๆแล้วก็ระยะยืนของน้องเขาก็ถือว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างที่โอเคมากๆเลยนะผมสำหรับตัวของลูเดียสนะผม ก็ตัวของน้องเขาก็ได้บอกข้อดีไปหมดแล้วนะผมเดี๋ยวผมมาบอกข้อเสียละกันว่าข้อเสียของตัวนี้คืออะไรบ้างข้อเสียคือตัวนี้ตายง่ายแล้วเปราะบางผมโดน skill ค่อนข้างที่ง่ายจุดยืนก็ไม่ถือว่าไกลมากก็เลยโดน skill ค่อนข้างที่ง่ายนิดนึงนะผมตัวนี้ใครที่มีก็สามารถเอามาใช้ได้นะผมเพราะว่ายังเป็น Ranger ที่อยู่ในกลุ่มที่เก่งมากๆอยู่นะผม เก่งในที่นี้มันมีหลายแบบนะผมอย่างเช่นเก่งของลูเดียสคือเก่ง combo ความสามารถกับ skill heal นะผม ถ้าเป็นตัวของแอมิเลียกับเลมจะเป็นเก่งทางด้านของค่าแฝงกับความสามารถ skill ที่ค่อนข้างที่จะป่วนนะผมไว้ประมาณนี้กันสำหรับการรีวิวลูเดียสนะผม ก็สำหรับ ID นี้ก็เป็นของน้องนิวก็ขอขอบคุณน้องนิวมากๆนะผมที่ส่ง ID มาให้ผมรีวิวนะผม ก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวอะไรกันอีกนะผมก็อย่าลืมติดตามกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ